สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาทักทายกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่นุชมาพร้อมกับสาระดีๆ ที่อยากจะส่งต่อให้กับเพื่อนๆค่ะ ฤดูนี้นะคะ ปลายปลายสปริงจะเข้าซัมเมอร์ในอีกไม่กี่วัน เพื่อนๆคนไทยหรือแม้แต่คนเอเชีย หรือคนนอร์เวย์เองจะนิยมไปเก็บผักป่ามารับประทานกันนะคะ วันนี้แม่นุชก็จะมาเล่าถึงความแตกต่างระหว่างใบกระเทียมป่านะคะ หรือว่า Wild garlic หรือว่าในภาษานอร์เวย์เรียกว่า Ramsløk นะคะ ว่ามีความแตกต่างอย่างไรกับเจ้าดอกไม้ชนิดหนึ่งชื่อว่าดอกมูเก้นะคะแม่นุชจะมาเล่าให้ฟังถึงความแตกต่างของเขานะคะ เผื่อเพื่อนๆไปเก็บจะได้เก็บถูก เจ้าตัวนี้ก็คือดอกมูเก้นะคะ หรือว่า Lily of the Valley ดอกลิลลี่หุบเขา ก็มีหลากหลายชื่อที่เพื่อนๆเรียกกันนะคะ ในคลิปนี้แม่นุชขอเรียกเขาว่าดอกมูเก้ก็แล้วกันนะคะ ต้นที่เห็นอยู่นี่จะเป็นต้นดอกไม้ที่ชื่อดอกมูเก้นะคะ เขาจะมีช่อดอกที่โค้งลงมาแบบนี้ มีดอกเรียงกันอยู่ประมาณช่อดอก 5-6 ดอกแบบนี้ เกิดอยู่บนพื้นที่ที่แห้งกว่าแบบนี้ มีความเป็นต้นเดี่ยวมากกว่านะคะสำหรับต้นดอกมูเก้แม่นุชว่าคล้ายๆกับต้น ดอกกระเจียวบ้านเราเลยนะคะ เมื่อเด็ดออกมาใบจะมีความเหนียวกว่า ไม่มีกลิ่นของกระเทียมนะคะ แต่คนที่ดูไม่เป็นอาจจะแยกแยะยากกันนิดนึงนะคะ นี่คือต้นดอกมูเก้ มีความเป็นใบที่แตกออกมาจากลำต้น คือมีลำต้นเป็นลักษณะลำต้นเดี่ยวแบบนี้นะคะ ดอกของเขาจะเป็นช่อสีขาวๆแบบนี้ค่ะสำหรับดอกมูเก้นะคะ เข้ากันที่ตรงนี้ที่เห็นจะเป็นต้นกระเทียมป่านะคะ Wild garlic หรือว่า Ramsløk ดอกจะเป็นดอกเดี่ยวขึ้นมาไม่เป็นช่อแบบนี้นะคะ แล้วมาบานเป็นช่อเล็กๆเล็กๆสีขาวแบบนี้ที่เห็นอยู่นี้นะคะ กระเทียมป่าเด็ดมาดูใบจะมีความกรอบกว่า แล้วก็แค่เดินผ่านจะมีกลิ่นของกระเทียมฟุ้งเลยนะคะ นิยมเกิดกันอยู่เป็นกอรวมๆแบบนี้สำหรับคนที่ดูเป็นก็จะคิดว่ามันแตกต่างกันมากเลยนะคะ แม่นุชเก็บภาพมาฝากค่ะ แล้วกระเทียมป่าจะเกิดอยู่ที่ชุ่มน้ำค่ะ ดอกมูเก้จะเกิดอยู่พื้นที่แห้งมากกว่านะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างกระเทียมป่ากับดอกมูเก้ค่ะแม่นุชก็ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะคะ เพื่อนๆแวะมาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่องคุณแม่ขาชาแนลทิ้งคอมเมนต์ไว้ก่อนจากไปค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและแรงสนับสนุนให้แม่นุชด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้บายค่ะบาย